รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา ที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายโท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการข่าวน้ำไหลไวกว่าเด็กบ้านครับ กับผมครับรองศาสตราจารย์ดรศิลวิทย์บุชลาครับ รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวในวันนี้ครับ ขณะนี้เรากำลังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอเมียงจังหวัดขอนแก่นครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานหลายวัน ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำและคลองต่างๆเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว ทำให้เส้นทางการคมนาคมรวมถึงบ้านเรือนของประชาชนนะครับ เกิดน้ำท่วมขัง ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่กันต่อนะครับ เดี๋ยวผมส่งต่อให้คุณบรเนตนะครับ
ครับผมขอบคุณคุณศิลวิทย์นะครับ ส่วนพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้นะครับ อยู่ในตำบลในเมียงอำเภอเมียง จะเห็นได้ว่าข้างหลังน้ำท่วมขังเป็นน้ำท่วมสูง รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะครับ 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 คุณศิลวิทย์นะครับ ส่วนพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้ครับ อยู่ในตำบลในเมียงอำเภอเมียง จะเห็นได้ว่าข้างหลังน้ำท่วมขังเป็นน้ำท่วมสูง รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
เฮ้ย ไอ้แอดดูดิข่าวบ้าอะไรวะเขาบอกรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กมันยังขับไปข้างหลังอยู่เลย โอ้ยบ้านเราน้ำไม่ท่วมหรอกแค่นี้ปัญญาอ่อนมากลูก เฮ้ย น้ำมันจะท่วมได้ยังไงวะแม่ เฮ้ยก็มันท่วมจริงมึงออกไปดูสิ เอ้าชิบหายแล้วท่วมจริงดิวะโอ้ย โอ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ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 ้ย โอ้ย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  โอ้ย คุณลืมผมไปไหนกันวะโอ้ยไอ้แอดไอ้แอดมึงลบเดี๋ยวนี้ โอ้ยหลักตา
หมูเด้งจมน้ำ ช่วยหมูเด้งด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรอีกวะ
หมูเด้งจมน้ำ ช่วยหมูเด้งด้วย
หมูแดง
หมูเด้งจมน้ำ ช่วยหมูเด้งด้วย
เฮ้ยกูบ้ากูบ้าช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยนะกูบ้ากูบ้ากูบ้าไปเลยกูบ้าไปไป
หมูเด้งไปแล้ว เฮ้ยถุง
เคยสงสัยกันไหมครับว่าน้ำท่วมมีสาเหตุมาจากไหนอันเนี้ย วิธีสาเหตุของน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเกิดจากหลายปัจจัยนะครับ เช่นฝนตกหนักต่อเนื่อง การบริหารจัดการน้ำที่ไม่ดี การก่อสร้างกีดขวางทางน้ำและการเปลี่ยนแปลงสภาพของภูมิอากาศที่ทำให้ฝนตกหนักกว่าปกติครับ นอกจากนี้การบุกรุกพื้นที่ป่าและการขยายตัวของผังเมืองโดยขาดการวางแผนนั้น ยังส่งผลให้พื้นที่รับน้ำธรรมชาติลดลงทำให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่อยู่อาศัยได้ง่ายขึ้นครับ
วิธีป้องกันและรับมือกับน้ำท่วม วิธีที่ หนึ่ง ติดตามข่าวสาร ตรวจสอบพยากรณ์อากาศและประกาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วิธีที่ สอง เตรียมอุปกรณ์ยังชีพ จัดเตรียมอาหาร น้ำดื่ม ยา และไฟฉายให้พร้อม วิธีที่ สาม ยกของขึ้นที่สูง เคลื่อนย้ายของสำคัญขึ้นที่สูงเพื่อลดความเสียหาย วิธีที่ สี่ ร่วมมือกับชุมชน วางแผนรับมือร่วมกัน เช่นการทำแนวกั้นน้ำชั่วคราว และการช่วยเหลือเพื่อนบ้าน วิธีที่ ห้า หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่ที่เสี่ยง อย่าฝืนขับรถในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงค่ะ
สิ่งที่ไม่ควรทำในช่วงน้ำท่วมนะคะ หนึ่ง อย่าขับรถฝ่าน้ำท่วม อย่าเดินลุยน้ำโดยไม่จำเป็น อย่าแตะต้องอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปียกน้ำ อย่าปล่อยเด็กหรือสัตว์เลี้ยงเล่นน้ำ และห้า อย่ากักตุนของเกินจำเป็นค่ะ การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงในช่วงน้ำท่วมจะช่วยลดอันตรายและความเสียหายที่เกิดกับ เป็นอย่างมาก เราควรมีสติและเตรียมพร้อมอยู่เสมอในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ